สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เจอกับคุณครูกรวัฒน์ ฤทธิ์ศาสตร์นะครับ หรือว่าครูท็อปนั่นเอง นักเรียนครับในวิชาภาษาไทยในวันนี้นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันคือเรื่องสระเปลี่ยนรูป นักเรียนอย่าสับสนนะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องสระลดรูปนะครับ แต่วันนี้เราจะเรียนเรื่องสระเปลี่ยนรูปนะครับ ก่อนอื่นเลยคุณครูต้องขอขอบคุณนะครับ คุณครูเนตรนภาอินยะ โรงเรียนวัดทางหลวงโพทองนะครับ ที่เอื้อเฟื้อนะครับ แบ่งปันสื่อการสอนนะครับ ที่เป็นรูปภาพแบบนี้มาให้กับพวกเรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหาในบทเรียนกันเลยนะครับ นักเรียนครับ สระเปลี่ยนรูปคืออะไร สระเปลี่ยนรูปหมายถึงสระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกด แล้วปรากฏรูปสระที่เป็นรูปอื่น สระเปลี่ยนรูปเมื่อมีตัวสะกด สระจะเปลี่ยนรูปมีห้าตัว ได้แก่ สระอะ สระเอะ สระแอะ สระเออ และสระอนะครับ อีกครั้งนะครับเด็กๆ สระเปลี่ยนรูปเมื่อมีตัวสะกด สระจะเปลี่ยนรูปมีห้าตัว ได้แก่ สระอะ สระเอะ สระแอะ สระเออ และสระอนะครับ ตัวอย่างนะครับ สระอะ สระอะ เมื่อมีตัวสะกด สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะครับ ทีนี้เวลานักเรียนเขียน ให้นักเรียนวางไม้หันอากาศไว้บนพยัญชนะต้นนะครับ ตัวอย่างคำ จอ อะ บอ จับ นะครับ จอจาน ผสมกับสระอะ และตามด้วยตัวสะกดคือบอใบไม้ นะครับ เวลานักเรียนเขียนให้เปลี่ยนจากสระอะเป็นไม้หันอากาศนะครับ ดูตัวอย่างคำที่สองนะครับ วอ อะ ดอ วัด นะครับ เวลานักเรียนเขียนให้เปลี่ยนจากสระอะเป็นไม้หันอากาศนะครับ วอแหวน สระอะ ดอเด็ก วอ อะ ดอ วัด เวลานักเรียนเขียนนักเรียนต้องเปลี่ยนสระอะเป็นไม้หันอากาศนะครับ วันนี้คุณครูยกตัวอย่างคำสระเปลี่ยนรูปที่เป็นสระอะมาให้นักเรียนได้ฝึกอ่านกันด้วยนะครับ เช่น หอ อะ นอ หัน นักเรียนสังเกตไหมครับว่าสระอะจะหายไปและเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะครับ พอ อะ ดอ พัด จอ อะ ดอ จัด นอ อะ บอ นับ ทออะบอทับ รออะงอลัง ฟออะงอฟัง ดออะกอดัก นะครับ อันนี้คือตัวอย่างคำที่คุณครูยกตัวอย่างให้ ที่เป็นสระอะเปลี่ยนรูปนะครับ ต่อไปสระเอะนะครับ สระเอะจะมีสระเอและสระอะใช่ไหมครับอ่าเมื่อมีตัวสะกดสระเอะ จะเปลี่ยนเป็นไม้ตะคูนะครับที่เป็นรูปเลขแปดนะครับ ทีนี้วิธีการเขียนนะครับวางสระเอหน้าพยัญชนะต้นและวางไม้ไต่คู้บนพยัญชนะต้นนะครับ ตัวอย่างคำที่เป็นสระเอะเปลี่ยนรูปนะครับ ปอเอะดอเป็ด ปอปาผสมกับสระเอะและตามด้วยตัวสะกดคือดอเด็ก ปอเอะดอเป็ด นักเรียนสังเกตไหมครับว่าสระอะที่อยู่ด้านหลังจะหายไปนะครับมันจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้นะครับ ตัวอย่างคำที่สองนะครับยอเอะนอเย็น ยอยักษ์ผสมกับสระเอะตามด้วยตัวสะกดคือนอหนู ยอเอะนอเย็นนะครับสระเอะ เปลี่ยนเป็นไม้ไต่คู้นะครับ ทีนี้คุณครูมีตัวอย่างคำที่เป็นสระเปลี่ยนรูปสระเอะให้ดูด้วยนะครับเช่นคำว่าดอเอะกอเด็กลอเอะกอเล็ก จอเอะดอเจ็ด หอเอะดอเห็ด ปอเอะดอเป็ด ซอเอะงอเซ็ง ขอเอะดอเข็ด ชอเอะดอเช็ด ทีนี้มาดูสระแอะกันบ้างนะครับสระแอะเมื่อมีตัวสะกดสระแอะที่เป็นสระแอและสระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้ วิธีการเขียนวางสระแอหน้าพยัญชนะต้นและวางไม้ไต่คู้บนพยัญชนะต้นนะครับ สระแอะ ขอแอะงอแข็ง นะครับขอไข่ผสมกับสระแอะ และตามด้วยตัวสะกดคืององูขอแอะงอแข็ง สระแอะที่เป็นสระแอกับสระอะเปลี่ยนรูปเป็น สระแอและไม้ไต่คู้นะครับ ต่อมาเรามาดูสระเออกันบ้างนะครับ สระเออนะครับเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนตัวออ่างที่อยู่ด้านหลังนะครับเป็นสระอิ วิธีการเขียนคือวางสระเอหน้าพยัญชนะต้นและวางสระอิบนพยัญชนะต้นนะครับ เช่นคำว่าเดิน ดอเออนอเดิน ดอเด็กผสมกับสระเออ และตามด้วยตัวสะกดคือนอหนูดอเออนอเดิน สระเออเปลี่ยนรูปเป็นสระเอและสระอินะครับ อีกคำหนึ่งนะครับตอเออมอเติม ตอเต่าผสมกับสระเออตามด้วยตัวสะกดคือมอม้าตอเออมอเติม สระเออเปลี่ยนรูปเป็นสระเอและสระอินะครับ ทีนี้คุณครูมีตัวอย่างคำให้ดูด้วยนะครับเช่นคำว่ากอเออดอเกิด ปอเออดอเปิด ลอเออกอเลิกบอเออกอเบิก นะครับนอเออนอเนินดอเออนอเดินแบบนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปสระสุดท้ายนะครับที่เปลี่ยนรูปคือสระอ สระอเมื่อมีตัวสะกดสระอจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้และออ่างนะครับ ทีนี้วิธีการเขียนคือวางไม้ไต่คู้บนพยัญชนะต้นและวางออ่างรองลงมานะครับ เช่นคำว่าชออกอช็อกชอช้างผสมกับสระอ และตามด้วยตัวสะกดคือกอไก่ชออกอช็อก นะครับสระอที่เป็น a r อะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คู้กับออ่างนะครับ ทีนี้ตัวอย่างคำนะครับที่เป็นสระอเช่นคำว่า นออดอน็อตลออกอล็อกลออกอล็อก ทออบอท็อป นักเรียนครับ เรามาทบทวนเรื่องสระเปลี่ยนรูปกันนะครับสระเปลี่ยนรูปนะครับมีทั้งหมดห้าตัวด้วยกันนะครับก็คือสระอะสระเอสระแอะสระเออและสระอนะครับ ทีนี้นะครับภาระงานหรือการบ้านนะครับที่คุณครูจะมอบหมายให้ก็คือให้นักเรียนแยกส่วนประกอบคำลงในตารางให้ถูกต้อง วันนี้การบ้านของคุณครูค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับเพราะครูเห็นว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างง่ายนะครับให้นักเรียนแยกส่วนประกอบของคำเท่านั้นเองนะครับคำที่คุณครูเตรียมมานะครับ ก็คือคำที่เป็นสระเปลี่ยนรูปนะครับคุณครูจะให้นักเรียนแยกส่วนประกอบของคำนะตัวที่หนึ่ง for a no fun นะครับนักเรียนก็แยกเลยพยัญชนะต้นคือ for fun สระก็คือสระอะตัวสะกดก็คือนอหนูนะครับคำที่เปลี่ยนรูปแล้วก็คือ for a no fun ที่เป็นไม้หันอากาศแบบนี้นี่เองนะครับ ต่อไปคำที่สองผออะกอผัก คำที่สามตออะดอตัด ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ต่อไปคำที่สี่นะครับหอเอะดอเห็ด คำที่ห้าจอเอะบอเจ็บ คำที่หกซอเอะงอเซ็งคำที่เจ็ดขอแอะงอแข็ง คำที่แปดมอแอะกอแม็กนะครับคำที่เก้าทอแอะกอแท็ก ต่อไปคำที่สิบนะครับปรอเอยอเปรย คำที่สิบเอ็ดขอเอนอเขิน คำที่สิบสองตอเอบอเติบคำที่สิบสามชออบอช็อป คำที่สิบสี่ลออกอล็อก คำที่สิบห้านออดอน็อตนะครับคำที่คุณครูสะกดให้นะครับคุณครูจะสะกดตามมาตราตัวสะกดนะครับแต่เวลาเราเขียนนะครับมันจะเป็นไม่ตรงมาตรานะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ